อันจดทะเบียนสมรสเข้า ธ.ก.ส. เหรอ
ยาย ถ้าเกิด ธ.ก.ส. ยกเลิกนี่ เฮาสิส่งต่อหรือเฮาสิหยุดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดจั่งใด
ส่งแบบไหน
อ้าว เขาบอกว่ายกเลิก ถ้ายกเลิก บ่คืนเงินให้ประชาชน โมฆะ เรียกร้องบ่ได้ เพราะมันเป็นการทำบุญ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ
เอา ตะกี้ทำไมมาพูดอย่างนั้นน่ะ
นั่นไง ข้อยละเดียดอยู่เนี่ย
ข้อยบ่รู้หนังสือ ข้อยก็ยังรู้หลักก่อ
เออ ก็บอกว่ามันบ่แม่นเงินออม มันเป็นเงินช่วยเหลือทำศพ อ่ะ ก็ถูกเราเข้าใจ
แล้วเวลา ทำครั้งแรกอะ ที่เขาไปทำจดทะเบียนสมรส เอาที่ว่าเขาไปกู้เงินอะ ทำไมบ่พูดอย่างนั้น ถ้าว่าสมมุติว่าล้มหายตายจาก หรือว่ายกเลิกนี่กับการทำบุญ ทำบุญกับเขาไป ทำไมบ่พูดอย่างนั้น อันนั้นได้เสียแสน ได้แสน 130,000 140,000 พ่อมึงยังได้ 120,000 นึง 120,000 ปลายๆ นึง
แล้วแต่ก่อนเนี่ยเขาได้กัน 200,000 แล้วเดี๋ยวนี้อะ แต่ก่อนเรายังจ่ายถูก เดี๋ยวนี้อะ ดอกเบี้ยมันขึ้นเรื่อย บางปีเห็นบ่ สองเที่ยจ่ายอะ ตกเท่าใด บางเที่ย 3,000 บ่อยู่ 4,000 แล้วทีนี้ยอดเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ถึง 200,000 เออ แล้วทีนี้บอกว่า อย่าเพิ่งไปเดือดร้อน เพราะว่าบ้านเฮายังบ่ยกเลิก แต่มันมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกนี่ติ มันมาตั้ง 10 สาขามาแล้วอะ เอา เขาไต่บ่ได้เลย ไปเรียกร้องหยังบ่ได้เลย
ฟัง แม่หมูมาว่าฟังไอ้ อันที่ว่าเขาไปเผากันมื้อนี้ ตาอ้อย ที่ว่าลูกน้องผู้ใหญ่ใจหั่น ที่ว่าเมียเป็นซ้อยนะ อันที่ว่าขับรถอันย้อนสอนนั้น ตาหมอตายแล้ว เมียติดเตียง ผัวตายก่อน ตาอ้อยเนี่ย แล้วก็ว่าได้แสนเดียวก็
น่ะ ก็คืออ่อนไปเรื่อย คือแล้วยอดสะสมเนี่ยมันเกินกำหนดที่เฮาได้แล้วเด้ เพราะข้อยส่งมาในเจ้าตั้งแต่ไอ้มิว 2 ขวบ ตั้งแต่ไอ้มิวน้อยๆ นี่เดินเข้า ธ.ก.ส. ท่าพลน่ะ 28 ปีแล้วเด้ แล้วทีเนี้ย ยอดส่งเฮาเนี่ย
สว่าสองคนกับ 1,000 กว่าบาทหนึ่ง
แรกๆ
แล้วคราวนี้มาขึ้น เออ 1,000 กว่าบาท ทั้งพ่อทั้งแม่ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท แล้วก็ 700 ตะกี้นะ เข้าใหม่ๆ นะมัน 700 600
แต่หลังๆ มานี่ส่งเท่าใด คนละ 4,000 8,000 จำได้บ่
ระวัง 20 ปี จะเข้า 20 ปี ที่ว่ามันขึ้น 2,000 กว่า 2,000 กว่าเนี่ย
3,000
สองคนกับพ่อ สองคนกับพ่อโตนี่ ตกสรุปแล้ว 4,000 กว่า
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นมาเรื่อย
เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่ไปอัพเบิ่งก่อนว่าจังใด ได้ยินแม่หมูมาเว้ามื้อนี้ตาอ้อยได้แค่แสนปลายๆ แล้วก็แบบว่าคนตายแล้วเขาบ่เข้าอีกนะ เข้าใจบ่
เราเข้าใจว่าคนตายบ่เข้า แต่ทำไมยอดส่งเฮาถึงสูงบ่มีถอย อันนี้คือข้อสงสัย ในเมื่อคนลด เฮาก็ต้องลดจ่าย แม่นบ่ล่ะ แต่ยอดสูงทำไมปัจจุบัน 3,000 กว่ากับ 4,000 เราต้องมาทึกถึงข้อนี้ ไอ้ตรงนี้ที่เราบ่เข้าใจ
เดี๋ยวแม่ถามบักสายเบิ่ง เอาโตนะเขียนถามบักสายเบิ่งเลย เพราะมันขึ้น
ถามแล้ว บ่อย ผู้ใหญ่บ้านบ่มีคำตอบให้พี่เลย
เอาผู้ใหญ่บ้าน โอ้ น่ะ เขายังบอก แต่ให้ เดี๋ยวมันที่ย่างไป ธ.ก.ส. แล้วแม่นะ
เอา ข้อยมาถามเจ้า สมมุติว่ามองร้อยหล่อสังซี่ เฮามาเก็บเองดีเถอะว่า แต่ทีเนี้ยเรามาฟังอยู่ ไอ้ทนายรณรงค์บอกว่า ถ้าเขายกเลิกแบบนั้น เฮาก็มีสิทธิ์ฟ้องว่าซั่น ทางเขตที่เขายกเลิก แต่ว่ามันต้องรวมตัวกันไง
มันต้องรวมเบิดนะ เฮาสิมาเว้าแต่เฮาบ่ได้ดอกลูก ของเสีย มันทั่วประเทศ ธ.ก.ส. นะ
เออ แล้วเขาบอกเธอสิไปเดือดร้อนหยัง เพชรบูรณ์ยังบ่ทันยกเลิกกับเขาอะ แต่มันก็มีสิทธิ์ได้เสมอของเสีย โอ้
มันได้เสมอ แต่มันลดเรื่อยไงพ่อ ยังได้ 120,000
มีสิทธิ์ที่จะล้มเลิกได้เสมอ
โอ้
เออ ไอ้คำของเฮาเนี่ยมันลดอยู่แล้ว แต่ให้รายจ่ายทำไมบ่ลดตาม ทำไมค่าส่งเจ้าเนี่ยทำไมสูงขึ้นอยู่ในมาตรา 3,000 กว่าขึ้น ทำไมบ่ลดลง อันนี้คือข้อสงสัย เข้าใจบ่ ในเมื่อมึงดึงมาตราสูงอยู่สังซี่ มันก็ต้องได้ในเกณฑ์เก่าแม้ เออ คนลดแล้ว เฮาก็ส่งน้อยลง เออ นี่เราจะเข้าใจ เฮาก็ได้น้อยบ่ล่ะ แต่นี่เลเวลการส่งมันบ่ถอยลงเลย
คนบ่รู้หนังสือเขาก็มีลูกเนาะ ลูกเขาก็เรียนเนาะ หยังบ่คิดนะ คนบ่รู้หนังสือได้ มันก็รู้คือกัน บ่ใช่ว่าบ่รู้เนาะ คำเว้าของคนนะ
เออ
เฮาไป บ่ใช่ว่าบ่ฟังครั้งแรกนะ
อย่า เราภาคบังคับพร้อม เราภาคบังคับพร้อม แล้วก็เป็นการสะสม เรารู้แล้วว่าหลานบ่มีสิทธิ์ ก็คือถ้าเจ้าตุยพุ้นจั่งได้ เราก็เข้าใจแล้วเป็นฌาปนกิจ แต่สิมาเว้าว่าเป็นการทำบุญ หวังกำไรบ่ได้ สังใดอย่างเนี้ย <laughs>
แล้วยัง เดี๋ยวถามดูที่ ธ.ก.ส. เว้าหรือใครเว้าเนี่ย
อ้าว ธ.ก.ส. ประกาศมาแล้วมีสิทธิ์ล้มได้ตลอดเวลา
เอาไฟไปจูดเมรุเถอะวะ แม่นแล้ว โอ้โห จูดทั้งเจ้าของ จูดทั้ง ธ.ก.ส. แล้วอีมาเว้าหลอกลวงเสีย
<laughs>
เมันขึ้นไปดีๆ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับบักอ้น แม่ง ให้เว้ย เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ เฮาก็จะพาซื้อก็ไป คำแรกอะ
ไอ้เฮานี่
ปากกาแรก
เออ ไอ้เฮานี่ย้านแต่ว่าเกิน ย้านแต่ว่าเสียหาย ย้านแต่ว่าขาดบ่ได้ แม่นบ่ แม่พอมาเว้าจั่งซี้ สุดมาก
สมมุติว่าตายเพิ่ม เก็บย้อนอีกนะ คนละ 300 คนละ 700 กูที่ถามแบบนี้แล้วเก็บไปทำไม ทำบุญหรือนะ
เขาบอกว่าเฮาทำบุญ มันหวังผลบ่ได้ ทำบุญ ทำบ่แล้วทำเลย ถ้ามึงรู้ว่ากูทำบุญนี่กูทำเองก็ได้ บ่จะไปทำทั้งจังหวัดปานนั้นเนาะ
ขากูแขนขาดกูก็ทำกับหมาก็ได้ กูสิบอกแม่นไหม น่ะ ลมเสียแล้วก็บัดทีนี้
ยังว่า เขายังโมโหตั้งแต่เมื่อวานนี่เนี่ย ตอนนี้ตามข่าวนี่อยู่ ยังว่าอยู่ เออ
อลังอลังอยู่ อารมณ์ดีๆ มากขึ้น อารมณ์อีกแล้ว มื้อนี้ว่าสบายใจ กินข้าวสบายบื้อ กินยาแล้วก็อีเกี้ยวมาก็ได้ คิดอยู่กับพอดีนี่โทรศัพท์ โอ้ ข่าวดีจังเนาะลูกเอ้ย
อ้าว เขาบอกว่าเนี่ย เอา ก็บ่มีใครกล้าส่งแล้ว อันเนี้ยมันโล เพราะว่าส่งไปข้างหน้านี่ เฮาสิวินก่อน อันนี้เว้าซื่อๆ อันเฮาสิวินได้เงินก่อน หรือว่าเขาสิปิดหนีก่อนเฮา มันก็เป็นการลุ้นกันอยู่ตอนนี้
ก็เป็นเรื่องของเราประเทศไทยเนี่ย
เออ มีอะไรไว้ใจได้จากจ้างแล้วทีเนี้ย
แม่บ่ โอ้ จังไหนก็บ่รู้ เดี๋ยวเนี้ย ยิ่งฟังยิ่งยุ่ง ยิ่งฟังยิ่งมั่ว
เออ
ก็คือสมัยพ่อสมัยแม่ แล้วก็สมัยมาตกแม่นี่
เว้ากลับคำ เว้ากลับคำเอาง่ายๆ
สุมหัวกันเบิด เด็กก็พุงขึ้น พุงขึ้น โอ้โห รู้ยอดฟ้าเลย เด็กน้อยแต่ละคนนะ รู้หลายเลย เป็นไปทั่วเลย บัดทีนี้ประเทศไทยอะ เจ้าไปนั่งอยู่จังไหนวะ คือบ่ฟังคำเว้าเขาเด้
<laughs>
กันนะ เพิ่นไปนั่ง สาธุ อย่าให้บาป เพิ่นไปนั่งอยู่จั่งใด อันที่ว่าอันสภานะมันเอากันอยู่สิ
บ่ยุ่ง เพิ่นบ่ได้เข้ามาเกี่ยว รัฐบาลก็ต่างหาก ผู้บริหารก็ต่างหากไง เพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่น ปานนั้นเพิ่นก็ยังอีโดนกระซากลงมาเนาะ จากไอ้ผักส้มนะ เอ้ย สิบ่ให้เหลือพุ้นน่ะ คิดเบิ่งเหอะ